เคนะผมก็สวัสดีด้วยก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกรอบหนึ่งก็วันนี้ไม่ได้มาอยู่ในเกมนะจะมาพูดถึงไอ้ระบบใหม่แล้วกันไม่ใช่ระบบหรอกมันเป็น เกมเวอร์ชันเวอร์ชันที่ สี่จุดสิบเอ็ด ใช่ไหม สี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับก็เป็นเซิร์ฟของ Japan ที่จะอัปเดตเข้ามานะก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยเซิร์ฟ จี บี เนี่ยจะตามจะตามทันเลยไหมก็คือตอนนี้ จี บี อยู่ที่เวอร์ชันเท่าไหร่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ หรืออะไรสักอย่างประมาณเท่าๆกับ Japan อะไรในช่วงนี้นะครับแต่ว่า Japan ก็อัปเดตไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งอัปเดตครั้งใหม่จะเป็นอะไรที่แบบว่ามีหลายอย่างมากที่มันแบบว่าเพิ่มเข้ามาทั้งเป็นกิจกรรมของอีเวนต์แล้วก็พวกระบบในเกม ก็เพิ่มไปอีก แล้วตัวอย่างแบบว่าหลักๆเลยนะก็คือเป็นเรื่องของ Link Skill อัปเดตนะครับก็คือ Link Skill อัปเดตเนี่ยจะอัปเดตต่างๆให้มันแบบดูดีขึ้น Link Skill จากว่า Link Skill เก่าๆที่แบบว่าบวกเปอร์เซ็นต์น้อยๆหรือว่าบวกเป็นหลักหน่วยหรือหรือว่าบวกเป็นหลักแบบหลักตัวเลขธรรมดาอย่างเงี้ย ก็จะอัพให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยซึ่งตรงเนี้ยมีผลต่อเกมมากนะครับมีผลต่อแบบว่า ทุกตัวละครอ่ะเออทุกตัวละครมี Link Skill ไงถูกไหมแล้วคือ Link Skill ทุก Link Skill ก็ได้ buff ไปอีก buff เป็นเปอร์เซ็นต์ไปอีกนะครับหลักหน่วยกับกับเปอร์เซ็นต์เนี่ยแตกต่างกันมากนะเปอร์เซ็นต์จะบวกเยอะกว่ามากนะครับอืมซึ่งก็เป็นอะไรที่แบบจะเป็นการ buff ตัวละครทั้งหมดในเกมเลยจากที่แบบว่าตัวไหนกับตีไม่ค่อยแรงตีกากๆพอเล่นได้อาจจะเป็นแบบว่าเล่นได้เลยก็ได้นะอาจจะเป็นแบบว่าเทพไปเลยก็ได้แล้วยิ่งตัวละครเก่งๆอย่างอย่างเช่น แอล อาร์ ห้าปีหรือ แอล อาร์ โกฮังหรืออะไรเงี้ยที่มันแบบเก่งอยู่แล้วใช่ไหมแล้วพอมันอัปเดต skill ไปอีกก็แม่งเก่งเข้าไปอีกนะไม่รู้ว่าจะอะไรของมันนะโดคังนะก็ คือต้องเหลือแค่อัปเดตด่านบอสให้มันยากขึ้นแค่นั้นแหละเพราะว่าอันนี้คืออัปเดตลิงก์มาลิงก์มันก็โหดขึ้นมันก็ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอีกแต่บอสก็ยังกากเหมือนเดิมไม่รู้ว่าจะอัปเดตอะไรเยอะแยะเรื่องลิงก์นะก็มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างอันนี้คือเป็น link skill นะครับมันจะเป็นระบบของเรื่องลิงก์ จะมีอัปเดตลิงก์มาใหม่แล้วก็เป็นเหมือนในการอัปเดตลิงก์ปรับลิงก์ไปด้วยตัวไปด้วยในตัวแล้วก็เป็นการ เป็นระบบใหม่ก็คือระบบของการอัพเลเวลนะครับเป็นการอัพเลเวล link skill ก็คือ link skill สามารถอัพเลเวลได้เว้ยแม่งโคตรแปลกแปลกมากจะเป็นการอัพเลเวลของตัวละครนั้นๆแบบว่าตัวละครเนี่ยลิงก์อะไรก็อัพเลเวลได้เลยอย่างเช่นตัวละครตัวนี้มีลิงก์ของพลังคลื่นเต่าก็อัพเลเวลพลังคลื่นเต่าไปได้อีกขั้นหนึ่งทำให้มันบวกเปอร์เซ็นต์แรงขึ้นเมื่อลิงก์กับตัวละครมีพลังคลื่นเต่าก็จะทำให้ตัวละครนั้นได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นกว่าปกติไปอีกซึ่งแม่งน่าสนใจมากนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่า มันจะกลายมันจะเป็นการแบบเจาะจงไปเลยเราจะปั้นตัวอะไรเจาะจงไปเลยว่าตัวไหนต้องแบบตีแรงๆอะไรเงี้ยเน้นแบบให้มันตีแรงเน้นอัพลิงก์อะไรอัพเวลลิงก์อะไรให้มันตีแรงขึ้นหรือว่าไปสาย defense ก็อัพลิงก์ให้มันเพิ่ม defense อะไรแบบเนี้ยแม่งโคตรแปลก แล้วก็ต้องรอชมในอนาคตของเกมโดคังนะครับว่าจะแบบ มีทิศทางในการเปลี่ยนแปลงกันแบบไหนบ้างนะนี่คือแบบเป็นอะไรที่ดีนะผมว่าการอัปเดตลิงก์เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเพราะปกติก็คือลิงก์ที่แบบทุกคนไม่ค่อยได้ใช้ก็มีอยู่เหมือนเหมือนกันนะที่แบบว่าลิงก์ไม่ค่อยได้น่าใช้เท่าไหร่แบบบวกเปอร์เซ็นต์ไม่ได้บวกเปอร์เซ็นต์ดิบวกเป็นตัวเลขเฉยๆประมาณสักห้าร้อย ห้าร้อย damage อย่างเงี้ยเอามาทำไมก็ไม่ได้บวกเยอะเท่าไหร่นะครับห้าร้อย damage สองพันห้าร้อย เอ ที เค เมื่อทำการโจมตีไม่ตายอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับซึ่งแม่งดีมากเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยดีมากๆนะมันจะตีแรงขึ้นไปกี่ขั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันจะตีแรงไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละลิงก์เนี่ยมีอะไรบ้างผมอาจจะพูดไม่หมดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไปก็มาแค่พูดถึงเรื่อง skill อัปเดตสั้นๆแล้วกันว่าแบบว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไงยกตัวอย่างคร่าวๆอย่างเช่นลิงก์คร่าวๆมาอย่างเงี้ยลิงก์มันเปลี่ยนอะไรเป็นยังไงบ้างจะได้เห็นแบบภาพคร่าวๆนะครับแบบนี้ก็เป็นภาพของการอัปเดตลิงก์มาใหม่ของเซิร์ฟญี่ปุ่นที่ที่จะมาถึงนะครับก็ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคนะผมว่า อ่ะลิงก์อัปเดตนะครับผม อ่าฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นลิงก์ของอันนี้นะครับ Golden Warrior เนี่ยลิงก์แบบว่าลิงก์ลิงก์หลักๆที่ทุกคนที่เป็นแบบซูเปอร์ไซย่าต้องมีใช่ไหมนั่นแหละ ก็คือนักรบสีทองใช่ไหมจะเปลี่ยนเป็น All Enemy ครับ Defense ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีย์บวกหนึ่ง เนี่ย Defense ของศัตรูลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบว่าทำให้มันศัตรูมัน เอ่อเกาะเนี่ยลดลดลงไปอีกทำให้มันไม่ไม่ได้ถึกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับอาจจะแบบว่าลดความถึกไปอีกนิดนึงแล้วก็บวกคีทำให้ไม่ตายได้ด้วยนะนี่ก็เป็นปกติ มันจะแบบว่าคล้ายๆกับยังไงอ่ะ มันจะเอาลิงก์กับที่มีอยู่แล้วเอามาปรับใหม่ให้มันเหมือนเหมือนกันก็คือบวกแค่หลักหน่วยเป็นหลักเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองเอามาปรับให้มันเข้ากันให้มันเหมือนกันนี่ฮะก็เหมือนกันแบบเหมือนการอัพตัวละครนั่นแหละคล้ายๆกันนะฮะเอออัพให้มันเปลี่ยนจากตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์แทนอะไรอย่างนี้นะครับอ่า แม่งเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็อย่างเช่นแบบลิงก์ skill ของ Message from the Future อะไรเงี้ยที่มันบวกเป็นตัวหนักหลักหน่วยใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็น เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแม่งดีมากนะอย่างเช่นแบบพวก Message from the Future ก็เป็นพวกอะไรทั้งใช่ไหมพวกทั้งก็ตัวเก่งไม่มีหลายตัวพวกภาคอนาคตอะทั้งเซลล์อะไรเงี้ยแล้วแม่งบวก เอ ที เค ให้มันตีแรงไปอีกก็โอ้โห ตีแรงไปอีกอะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อะจะขนาดไหนนะฮะแล้วมัน ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงเกมไปยังไงนะผมว่าต้องรอให้มันมาจริงๆอีกทีหนึ่งแล้วค่อยไปลองเล่นกันทีเดียวเลยนะแต่ผมก็หวังว่าไอ้เซิร์ฟ จี บี อ่ะตามทันของระบบนี้นะเอาแค่ระบบมาก็ได้ไม่ต้องเอาตัวละครใหม่มาหรอกเอาแค่ระบบมาก่อนจะได้แบบเท่ากันไม่ต้องมีไอ้เซิร์ฟไหน อ่าได้ได้เร็วกว่าใครก็แบบให้มันอัปเดตพร้อมกันเลยอะไรเงี้ยจะดีมากนะครับ ส่วนตัวละครแล้วก็ตามเซิร์ฟเราไปก่อนนะเซิร์ฟเราก็ตามเขาไปก่อนเหมือนเดิมมาดีแล้วนะฮะไม่ต้องมาเท่ากันหมดก็ได้เอาแค่ลิงก์เอาแค่เรื่องอัปเดตเนี่ยแหละนะเอาแค่เวอร์ชันปัจจุบันของตัวเกมอ่ะเออให้มันเท่ากันน่าจะโอเคกว่านะฮะ แล้วก็เป็นลิงก์กับลิงก์ที่ทุกคนไม่น่าไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหมแบบว่าไม่ค่อยได้สนใจอย่างเช่นลิงก์ของ อะไร ลิงก์ของไอ้พวกเทนชินฮังลิงก์ไหนว่าที่เป็นปล่อยพลัง นะฮะ โดดอนเลอะไรอย่างเงี้ยเออไอ้ที่มันปล่อยลำแสงอะไรเนี่ย นะโดดอนเลไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะขออภัยนะที่เป็นเป็นการปล่อยลำแสงของท่าพวกแบบท่าเถาใบไปหรือเจ้าสื่อหรือเทนชินฮังอะไรเงี้ยมันจะบวก เอ ที เค อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ แอล อาร์ ที่ผมรีวิวไปอ่ะ แอล อาร์ เทนชินฮังกับเจ้าเสือสีฟ้า มันอาจจะแบบเก่งขึ้นตีแรงขึ้นไปอีกเห็นไหมมันเป็นการมันเหมือนเป็นการ buff ตัวละครให้มันตี damage แรงขึ้นไปอีกอ่ะ จากปกติที่มันไม่ได้ตีแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นการ buff เอ ที เค damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ กับลิงก์อันเก่าที่เป็นยังไม่ได้อัปเดตอันนี้แบบว่านับนับจากอันนี้นะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นลิงก์ของดูดอนเลที่ไม่ได้อัปเดตมันบวก เอ ที เค เท่าไหร่วะ ห้าร้อยหรือเปล่าหรือไม่ก็พันหนึ่งสักอย่างบวก เอ ที เค เป็นหลักหน่วยผมว่านั่นแหละแล้วนี่คือบวกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับแล้วมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเยอะกว่าหลักหน่วยอยู่แล้วนะครับแล้วมันจะตีแรงขึ้นไปขนาดไหนนะฮะอาจจะแบบถึงหลักล้านง่ายๆเลยก็ว่าได้หรืออะไรอย่างนี้นะฮะเพราะว่าอันนี้แค่ลิงก์เดียวนะครับแล้วก็อย่างเช่นลิงก์ยอดนิยมของ แอล อาร์ ก็คือลิงก์ของ Legendary Power นะครับลิงก์นี้เลยนะฮะก็คือเป็นการบวกของอันเก่านะของปัจจุบันของตัวเกม เซิร์ฟ จี บี เราเนี่ยจะเป็นการลิงก์ แอล อาร์ นะคือลิงก์ Legendary Power นะครับจะเป็นการบวก เอ ที เค ห้าพัน เมื่อทำการโจมตีไม้ตายนะครับแต่พออัปเดตมาใหม่ปรับมาใหม่นะครับจะเป็นการบวก เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายย้ำนะครับว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าพัน นี่มันแตกต่างกันมากๆเลยครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แอล อาร์ มันมันขึ้นชื่อว่า แอล อาร์ ใช่ไหมมันลิงก์ด้วยกันทุกได้ทุกตัวที่เป็น แอล อาร์ แล้วแม่งแบบจะตีแรงขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ แอล อาร์ ทุกตัวในเกมจะตีแรงขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะจะบ้าเหรอ ถึงว่าให้อัปเดตด่านบอสยากมาสักทีเพราะว่าตัวละครมันเก่งขึ้นทั้งทั้งเกมอ่ะใช่ไหม แอล อาร์ ก็มีหลายตัวในเกมนี้นะ แอล อาร์ สายฟรีสายเติมตัวโดคังเฟส exclusive อะไรเงี้ย แอล อาร์ โกฮังจะเก่งแล้วมันก็เก่งไปอีกตีแรงไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกเวจิโต้ห้าปีโกจิต้าตีแรงไปอีก ยู ไอ ก็ตีแรงจิเลนฟูเวอร์เซลจะเป็นก็มาอีกแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ อีกจะตีแรงจะ buff อะไรเยอะแยะนั่นนั่นแหละไม่น่าสนใจมากอันนี้นะครับก็เป็นการแบบทำให้ แอล อาร์ ตีแรงขึ้นไปอีกแค่มันอัปเดตระบบนี้มานะฮะก็คือ link skill อันนี้คือ link skill ขั้นแรกเท่านั้นนะอย่างที่ผมบอกมีการอัพเป็นการอัพเลเวล link skill ไปอีกให้มันตีแรงขึ้นไปอีกบวกเปอร์เซ็นต์เยอะไปอีกแม่งแบบคืออันนี้แม่งแม่ง โอ พี มากผมไม่รู้ว่าเป็นการแบบเขาน่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนเกมเดี๋ยวเราดูในอนาคตจะมีอะไรมาใหม่ต่อบ้างนะครับนี่เป็นการแบบเหมือนเป็นการปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเกมครั้งยิ่งใหญ่เลยผมว่านะเรื่องนี้มันแบบสำคัญนะฮะสำคัญมากเรื่อง เอ ที เค เรื่องลิงก์เนี่ยเพราะว่าเรื่องลิงก์นี่คือมันสำคัญต่อการเล่นของเราไงใช่ไหมถ้าเราไม่มีลิงก์ก็จบมันก็ไม่สนุกนะครับมันก็แบบทำอะไรอะตีตีเฉยๆอย่างเงี้ยนะลิงก์ไม่มีก็คือความเข้ากันก็จะไม่มีนะครับแบบว่า link skill เรื่องลิงก์คีเอ้ยคีนี้คีไม่ได้อะไรก็อย่างเงี้ยมันต้องลิงก์กันใช่ไหมล่ะนั่นแหละอันนี้ก็คือเป็นการ buff link skill ทุก link skill นะปรับเปลี่ยนใหม่นะครับมันก็ไม่เชิง buff หรอกเป็นการเปลี่ยนใหม่กันเรียกว่าเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนใหม่ของตัวเกมเขานั่นแหละนะฮะแล้วก็ลิงก์อย่างลิงก์ล่างสามลิงก์ของ Limit Breaking Form นะครับก็คือเป็นลิงก์พวก Super Saiyan สามแหละ Saiyan สามโกคูบาดักหรือโบลี่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นร่างของสามจะเป็นลิงก์คิวลิงก์ลิงก์ skill นี้นะครับก็คือลิงก์ของ Limit Breaking Form นะครับผมมันก็จะทำการบวก เอ ที เค อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีทำให้ตายก็จะคล้ายๆกับพวกของอันที่แล้วก็คือ Power Bestow by God จะคล้ายๆกันเลยอันนี้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำการโจมตีทำให้ตายตีแรงไปอีก <laughs> ตีแรงไปอีกแล้วเหรอคืออะไรนี่ฮะตีแรงอีกแล้วนะครับแม่งแล้วพวกลิงก์อย่างลิงก์ heal หรือลิงก์ defense ก็มีนะจะ buff ไปอีกเป็นแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันก็ปรับเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมพูดไปคือจะเห็นได้ว่ามันจะปรับเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะปรับเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยจากที่แบบว่าหลักหน่วยหรืออะไรก็ได้ลิงก์เห็นลิงก์ไหนที่มันบวกเป็นหลักหน่วยอ่ะมันจะปรับเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะฮะแต่ลิงก์ที่เป็นหลักเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วก็อาจจะไม่ปรับเปลี่ยนอะไรมากอย่างเช่นลิงก์ของ Fierce Battle อะไรเงี้ยอาจจะไม่ปรับอะไรมากแต่ว่าก็มีระบบของการอัปเดต link skill มาก็เป็นการอัพเวล ทำให้ link skill ของตัวละครนั้นนะมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ ก็แม่งแบบ น่าสนใจจริงๆอ่ะผมอยากผมผมรอตอนมาอัปเดตไม่ไหวแล้วอยากให้มันมาเซิร์ฟ จี บี เร็วๆนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟ Japan นี่มาอย่างนะยังไม่น่ามานะผมถ้าผมดูอยู่เนี่ยผมก็ตามข่าวเหมือนกันน่าจะยังไม่มานะฮะนั่นแหละ นั่นก็เดี๋ยวรออัปเดตแล้วกันเป็นเป็นกิจกรรมของเซิร์ฟ Japan เขาแหละเนาะประมาณฉลองกิจกรรมเนื่องจาก ครบตัวเกมครบ สองพัน วันมั้งเออน่าจะใช่นะเป็นกิจกรรมที่แบบใหญ่มากรอชมแล้วกันนะฮะ แล้วก็เป็น link skill พวก link skill อย่างอื่นที่มันแบบทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอย่างเช่น link skill ของ ไซย่า Warrior Race นะครับลิงก์เนี่ยตัวละครเก่งๆมีเยอะนะเป็นพวกชาวไซย่าหลายแหล่พวกแบบโกจิต้าก็นับนะโกจิต้า แอล อาร์ ห้าปีก็มีอยู่เหมือนกันผมดูอยู่โกจิต้า แอล อาร์ เวจิโต้ แอล อาร์ ก็มีห้าปีก็มีไซย่า Warrior Race เหมือนกันหรือว่าบาดักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแล้วลิงก์เนี่ย บวก เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ จากห้าร้อยปกติใช่ไหมห้าร้อยปกติคือ link skill อันเก่าแต่อัปเดตใหม่เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แทน ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตีแรงไปอีกคือไม่รู้ว่ามันจะตีแรงขึ้นไปอีกขนาดไหน สำหรับ link skill นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเลเวลอะไรอันนี้เห็นเห็นเขาบอกเป็นเลเวลหนึ่งนะไอ้ลิงก์เนี่ย มันยังสามารถอัพเวลไปอีกได้ไม่ทำให้มัน link skill เพิ่มขึ้นแรงขึ้นไปอีกแต่ผมว่าแค่นี้มันก็โกงไปแล้วมันต้องมีไม่ต้องมีอัพเวลหรอกผมว่านะ หรือไม่ก็อันนี้อาจจะเป็นแบบเลเวลเลเวลตันของมันของของเลเวล link skill อาจจะตันประมาณนี้ว่ามันบวกเท่าไหร่อะไรยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน เป็นตอนเลเวลเต็มหรือว่าเลเวลเริ่มแรกนะฮะอันนี้ของ link skill นะฮะเพราะว่า link skill มันอัปเดตมันอัปเดตเป็นระบบอัพเวล link skill ได้นะอาจจะงงนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูแล้วกันมันจะเป็นการอัพเวลของ link skill อ่ะก็ไม่รู้ว่าเขา ก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะก็ต้องรอชมแต่เขาบอกมาอย่างนั้นนั่นคือเป็นการสามารถอัพเวลเรื่องของ link skill ได้อัพเวล link skill นะไม่ใช่อัพเวลตัวละครนะอัพเวลลิงก์นั่นแหละอัพเวลลิงก์เว้ยให้มันให้มันบวกเปอร์เซ็นต์เยอะไปอีกนั่นแหละประมาณนั้นอ่ะนะฮะน่าจะแบบ ไม่น่าจะ <laughs> น่าจะเฟี้ยวนะฮะประมาณนี้แหละแล้วก็ลิงก์อันนี้ลิงก์ของพลังคลื่นเต่าลิงก์นี้สำคัญมากนะครับ ลิงก์พลังคลื่นเต่าเนี่ย คือทีมพลังคลื่นเต่าเท่ากับได้ buff เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีมนะ <laughs> เพราะมันลิงก์ด้วยกันได้ดีนะฮะจากพลังคลื่นเต่า link skill อันเก่ามันบวกเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย เอ ที เค ไม่ทำการโจมตีถ้าไม่ตายใช่ไหมอันนี้แม่งเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวพลังคลื่นเต่าในทีมอย่างเช่นทีมโกฮังเงี้ยใช่ไหมจากทีมโกฮังมันก็ได้เปอร์เซ็นต์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ตีแรงอีกทั้งทีมจะบ้าเหรอ buff โอ้โห มหาศาลนะเป็นการแบบ พอระบบนี้อัปเดตมาจะเป็นการแบบทำให้ตัวละครในในเกมทั้งหมดเนี่ยมันตีแรงขึ้น มันเก่งขึ้นอ่ะมันเก่งในแบบที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยนะฮะก็รอชม นั่นแหละผมพูดมาหลายรอบ นะฮะประมาณนั้นเลยก็คือเป็นการอัปเดตระบบมาใหม่เลยอ่ะเป็นระบบเรื่องลิงก์อ่ะอัปเดตมาใหม่เลยอันนี้คือเป็นอะไรที่แบบผมสนใจจริงๆเพราะมันแบบมันช่วยได้เยอะมากๆในการเล่นเรื่องเรื่อง skill อ่ะมันช่วยได้เยอะมากจริงๆนะฮะก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปในเกมของ Dokkanbattle นะครับสำหรับอนาคตนะอันนี้ก็รอชมตั้งหน้าตั้งตารอแล้วกันเดี๋ยวรอมาแล้วกันในเซิร์ฟ จี บี ผมจะทำคลิปมาพูดคุยถึงมันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงลอง test ตัวละครต่างๆว่าพอมีลิงก์ไอซิลอัปเดตมาใหม่เนี่ยมันจะตีแรงขึ้นขนาดไหนมันจะเป็นอะไรยังไงมันจะมันจะทำเกมพังหรือเปล่า <laughs> เนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันสำคัญนะเรื่องลิงก์ผมพูดมาหลายรอบแล้วเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะห้ามมองข้ามเรื่องลิงก์อ่ะสำคัญมากนะฮะอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเขาอัปเดตเรื่องนี้มาผมแนะนำให้ผมอยากให้เขาทำด่านให้มันยากๆขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเรื่องลิงก์มันช่วยได้เยอะไงแล้วมันมันก็ตีแรงขึ้นไปอีกแล้วบอสก็ยังคงคงเก่งเท่าเดิมอ่ะไม่ได้เพิ่มระดับความยากเลยมากก็เดี๋ยวรอด่านใหม่ๆมาแล้วกันอาจจะมีความยากเพิ่มขึ้นแต่ว่าท้าทายมากขึ้นสำหรับบอสในเกมโดคังเพราะว่าคนเล่นแบบเก่าๆก็ตันๆเลยใช่ไหมล่ะตัวละครก็มีเยอะแล้วแล้วแบบ โอ พี มากแล้วก็เล่นด่านไหนด่านไหนก็ผ่านหมดอ่ะเออขอแค่มีตัวละครแบบดีๆเก่งๆอะไรเงี้ยด่านไหนก็ผ่านแต่คือผมอยากให้อัปเดตด่านยากมาอย่างเช่นแบบเน้นเน้นฝีมือมากกว่าดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยเออผมอยากให้มันเน้นอย่างนั้นมากกว่านะฮะแต่ก็คงไม่ได้อะไรมากเลยเรื่องฝีมือในเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีส่วนเกี่ยวเท่าไหร่แต่ก็เกี่ยวเหมือนกันส่วนมากจะเป็นเรื่องดวงนะเกมเนี้ยนะเพราะเป็นคือเกมกาชาแหละเลยเน้นเรื่องดวงโอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับเรื่อง link skill นะก็มีอัปเดตคร่าวๆผมก็ยกตัวอย่างลิงก์มาไม่กี่ลิงก์นะครับประมาณ เจ็ดแปด ลิงก์ถึงไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นแหละลิงก์แบบอัปเดตมาใหม่อ่ะมันเป็นการอัปเดตมันเป็นการเปลี่ยนอัปเดตเปลี่ยน link skill มาใหม่เลยแบบเปลี่ยนเป็นอันอื่นแหละเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์หมดเลยทุกลิงก์เลยก็รอชมตอนมาจริงนะครับมันจะเป็นยังไงนะฮะก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องของลิงก์นะฮะอันนี้อ่าฮะก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรสามารถบอกกันมาได้นะคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็คิดยังไงสำหรับเรื่องการอัปเดต link skill ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะเรื่องแบบการอัปเดต link skill ว่าจะเป็นว่ามันจะทำทำให้เกมเนี่ยพาไปในทิศทางไหนก็ลองพูดคุยกันได้ใต้เมนนี้เดี๋ยวผมจะดูคอมเมนต์ด้วยแล้วกันถ้าผมกดหัวใจแสดงว่าผมอ่านแล้วนะครับก็นั่นแหละคลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะฮะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม